เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ครับเราจะมาเล่นเกม Among Us ซึ่ง ก็ music มา มาเลย music มาแล้วครับรอกัน คุ้นๆมากเลยนะเพลง ตัดตัดตัด ตันตันตัน ตัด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  หายไปนานกับเกม Among Us เลย เบาเสียงเพลงก่อน What แล้ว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 มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น ทอมมี่ช่วยบอกผมดิ ถ้าผมมีที่คาเฟ่เทียสองอันแอดมินอันนึงก็ ห้องไฟ อันนึงไปทิ้งขยะก่อน ดาวน์โหลดไว้ทีหลัง ผมจะพูดว่า ทำอะไรเร็วๆก่อนค่อยไปทำอะไรช้าๆ ไม่ไว้ใจสีเขียวอ่ะ เบาเสียงเพลงก่อนนะครับ สีฟ้าอ่อนมา ห้องอะไรอีกนะห้อง cafeteria เออดาวน์โหลดดีกว่าแต่ว่าอย่าเพิ่งนะ ห้องนี้ไม่ เมื่อกี้ผมเดินผ่านศพ เมื่อกี้ผมเดินผ่านศพสี ม่วงไปใช่ป่ะ ดูพิมพ์แชทกัน สีส้มออกเกม สีเขียวอ่อนก็เอ้ยสีเขียวก็บอกว่าอะไรอะ เออวัดแวดอะไรสักอย่างนึงแหละ ตึ๊ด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  ซึ่งคนที่ผมสงสัยอะคือ skip สีดำบอก skip สีขาวบอกว่า ขี้เกียจแปล บทสีเขียวก็แล้วกันสีเขียวน่าสงสัย มีคนโหวตสีเขียวอีกคนอีกคนนึงครับเหมือนผม ห้องนี้ สีเขียวอ่อนแน่นอนอะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สีเขียวอ่อนใช่ใช่สีเขียวอ่อนแน่นอน <laughs> ไม่เอาสีเขียวอย่า เฮ้ยสีเขียวอ่อนชัดเจน มันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีผิด ว่าแล้วสักทีสีเขียว ว่าสีเขียวอ่อนมันวิ่งตามผมมาตลอดผมแน่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามันเป็นมันก็เป็นจริงๆ ตอนแรกก็นึกว่าสีเขียว สีเขียวเข้มตอนแรกนึก ส่วนสีดำสีขาวกดปุ่ม แล้วกดปุ่มทำไม What <laughs> เดี๋ยวลืมไปผมตายแล้วผมพิมพ์แชท ไม่ได้อ่า สี where where สีเขียวบอก where สีขาวบอก อ่าไม่รู้เรื่อง ใช่เพื่อน อืมสีดำบอก อะไร สีสีฟ้าบอกห้าห้าห้า ห้าห้า โอเค สีเขียวอ่อนแกตายโอ้ พอพูดถึงว่าสีเขียวอ่อนแกตายมันก็ตายจริงๆอ่ะลาก่อนนะเพื่อนแกออกไปนอกอวกาศซะคนทรยศ แล้ว impostor ศูนย์คน เรียบร้อย เรายังอยู่ในห้องเดิม อยากเป็น impostor มากเลยอ่ะ คือผมอยากเป็น impostor เพราะว่า เออผมไม่ค่อยได้เป็น impostor นะ ผมไม่ค่อยได้เป็น impostor อ่ะเริ่มเกมแล้ว มาใคร เป็น crewmate มาทำ quest กันโอ้ห้องไฟอันนึงมีห้องไฟอันนึงห้อง เออห้องเออเปิดกระอันนึง เออห้องเตาปฏิกรณ์อันนึง ความจริงแล้วเป็นห้องเตาปฏิกรณ์สองอันนั่นแหละทำห้องเตาปฏิกรณ์ก่อน สีเขียวอ่อนปะดิ ไปอะนะเพื่อนผมจำได้นะว่าสีดำมันคือสีเขียวเข้ม เพราะว่าผมจำชื่อได้ ไปทำ quest ต่อ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ โอเคแล้วก็ ไป ขวา ขวาบน เอ้ยซ้ายบนสวัสดีเพื่อน เต้นดีกว่าเต้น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  สีเหลืองดูกล้องอยู่นะ สีเขียวออกเข้าไปในห้อง คอมพิวเตอร์ ก็ออกมาไหม ไม่มีท่าทาง จะออกมาแล้วก็ เหมือนเดิมทำ quest quest เลื่อนไม่ขึ้นวะ ผมเป็นคนเล่นเกมปัญญาอ่อน รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วครับพอรอบนี้เล่นจบเกมผมก็จะปิดคลิปเรียบร้อย พรุ่งนี้วันมาฆบูชานะครับหยุดหยุดเรียนนะ พรุ่งนี้หยุดเรียนเพราะว่าเป็นวันมาฆบูชา โอ้โหผมผิดอีก เขียวอ่อนไม่น่าไว้ใจ อย่าเลยมาทำทางเดียวกับเรา ใช่ไม่ได้มันเป็น impostor ป่ะ เดี๋ยวก่อนนะทำไมหลอด task ไม่ขึ้นเลย ทำไมหลอด task ไม่ขึ้นเลยอะ ทำไมหลอดทำไมหลอด quest ไม่ขึ้นเลย เนี่ย task ไม่ขึ้นอ่ะเกิดอะไรขึ้น สีที่ผมสงสัยอยู่คือสี เขียวอ่อนเช่นเคยนะ เมื่อไหร่จะชนะวะ ต้องมีการคิวเกิดขึ้นแน่ มีการคิวเกิดขึ้นป่ะ คือ ทำไม คือทำไมหลอดทางไม่ขึ้น ผมว่านะต้องมีคนตายแล้วแหละคนหนึ่งวิ่งหาศพก่อน ปิดประตูแบบนี้ชัดเจนไปบี ใครปิดประตู ว้าว แล้ว พอมา report หลอด task ก็ขึ้น <laughs> สีดำ สีดำ B L C A C A L เออลืม black สีดำ สีดำ L C พิมพ์ผิดพิมพ์ผิด C สีดำ โหวตมัน ทุกคนโหวตมัน สีดำมันทรยศพวกเรา ไม่ใช่สีดำมันทรยศพวกเราโหวตสีดำดิ มา ชนะเกมอย่างสายสะอาดอะ ใครโหวตผมเนี่ย ใครโหวตผม แต่ว่าไม่มีใครออก สีดำเป็น impostor งั้นก็อย่าอยู่ใกล้สีดำเฮ้ยสีดำหายเฮ้ย สีดำโป จุดนะ สีดำแกแกใช่ไหม แกใช่ไหมสีดำ อย่านะ แกใช่ไหมอือ โหวตซะ A L A C K Black หนึ่งเลสใครหนึ่งเลสหนึ่งเลสอะไร Black L A C K Black สีดำ สีดำ สีดำโหวตมัน ทุกคนครับอย่าไปไว้ใจสีดำนะสีดำมันเป็น impostor ฮะสีส้มด้วยปะเนี่ยอย่าไปเอาสีดำไปแล้ว เฮ้ยกดปุ่มเออลืมไป สีส้มมา report หน่อย บอกแล้วว่าสีดำ สีส้ม สีส้มแกโหวตฉันใช่ไหม ฉันเชื่อว่าสีเขียวอ่อนโหวตสีดำสีดำบอกสีเขียวไม่ใช่แล้ว เห็นเต็มตานะ โหวตมันเลยสีดำไม่โหวตมันเลยสีส้ม สีส้มจะบอกว่าอะไร สีดำบอกสีเขียวเชื่อฉัน สีสีดำโหวตแล้วครับ แล้วสีส้มจะบอกว่าอะไรไหม สีเขียวว่าอ่อนโหวต สีเขียวเฮ้ยสีส้มบอดดำดิ ส้มบอดดำ yes ชนะอย่างใจสะอาด สวัสดีครับผม